มาบัดนี้พี่น้อง กินข้าวกับแกงเห็ดเผาะนะคะ แซ่บ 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 กินแต่เห็ดเผาะอย่างเดียว อย่างอื่นบ่ต้องกิน ใส่หน่อไม้ ใส่บักบวบ แซ่บจ้า ผักอีตู่ลาว ใบบักขามอ่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ขออนุญาตกินข้าวให้อิ่มก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณคนฝากมาให้กินด้วยจ้า คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย